นี่คือค่า อย่างน้อยทุกคนก็เห็นบอสตัวนี้ ก็คือ มีถึง5หลอดด้วยกัน ก็มันเป็นวงอ่ะมันก็หลบได้มึงบาปอ่ะ ยิงพึ่ง พึ่ง ยิงไม่เข้าเลย เฮ้ย กระดือ
โอ้บ้านมันก็สวยอยู่
เบาไม่ว่าดูเบา เอาเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ระเบิด แทงเท้า
อำเภอบ้านหนูอำเภอ
บึ้มบึ้มบึ้ม เอ้ยบอสเอ๋อเลย ไม่เคยเห็นบอสเอ๋อขนาดนี้วะเนี่ย แทงเท้าเข้าไปเลยแทงมันเข้าไป
ไม่ใช่สระน้ำแร่
แทงเท้ามันไปเลย บูม โอ้โหปัดทีเดียวหายจั่ว บึ้มนี่ไงกระต่ายแกมีประโยชน์ แกมีประโยชน์ดีกว่าเก่าอีก โอ้ปัดเป่าอีกอะ
ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลย
ยังสร้างบ้านไม่เสร็จโอ้ยังสร้างฐานตัวเองยังไม่เสร็จเลย ขอ
ไม่
เอาไปข้างล่างล่างสุดแล้ว โอเคโอเค แย่แย่สุดเลย โอ้โห
ไปกินข้าว
บอสตัวนั้นก็ชิวตายเกิน โอ้บึ้มเลย โอ้ชิวกาย
เอ้ย ขนลุกครับกูเอ้ย
เฮ้ยไม่มีสิทธิ์ แรงท้าไปเรื่อยๆ ไม่ไหวแล้ว บึ้มบึ้ม การเสียสละแกมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลย
ฮะ
ไก่ทอดไหม
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
ที่วัดใช่ไหม
โอ้โหเละเปะเลย
ทอดไก่ทอดไหมไก่ทอดมีนิดเดียว
มาครับ
ปีกมันเป็นปีกไก่ทอดเอาไหม
มาครับ
ฮะ
ไม่ครับ
เป็นยังสุดๆแล้ว ไก่ทอดไม่ได้กินเดี๋ยวจะมาทอด
โอ้ ใช้ปี เดี๋ยวแค่นี้แกก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อือ ช็อตทั้งตี้ไปเลย
ซอสซอสมา ซอสดำ
โอเค โอเคพ่อ สอนดัง
พริกไทยได้ไหมพริกไทยก็เอามาด้วย
มา
ไปไป
มาแล้ว นี่
อะไร
ไปกัน
มันจะหล่นนะถือดีๆ เอาพัด นะข้าวยังไม่ไหว
บึ้ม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 
โอ้
บึ้ม โอ้ แปลงร่างเยอะ โอเคเวลาวางตัวแทงอะ แทงหมด แทง จะหาลิ แทงหมดอ่ะแทงหมดอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งดันไม่ กูกินตัวนั้นไปก่อน วันผ่านไปก็ยังเกลียด ตัวนั้น บึ้ม ผัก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 ไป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  โอ้ชิวกายแล้วเรา ชิวกาย พักอีกรอบ พักอีก what the hell บึ้มบึ้ม กูมาเพื่อน
โอ้ ไข่ต้มไหม
ทำจำเลยเร็วเย็น เย็น เดี๋ยวเงินเป็นหมื่น 10,000 10 40,000โหเสียเงินไป40,000แล้วกับทาโก้ โอ้โหมันบ้าหรือเปล่า จบสักที ไงมันก็ต้องกลับอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวภาคสามมันจะไม่มา
ก็เลยเลือกที่จะกินโบย่างเลย
ในที่สุดกูจะผ่านด่านได้ เดี๋ยวเล่นด่านพิเศษ